สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มข้อมูลรายการสินค้านะครับ เกี่ยวกับประเภทรายการอาหารนะครับ ขั้นตอนแรกเมื่อเข้าสู่ระบบ หน้าตาโปรแกรมจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ จากนั้นเนี่ยคลิกไปที่ปุ่มเมนูฟังก์ชันนะครับ ถ้าใครไม่ได้อยู่ที่หน้าจุดขายเลือกไปที่จุดขายนะครับ จากนั้นเลือกไปที่คำว่าสินค้า คลิกคำว่าสินค้า ก็จะเข้ามาที่หน้า สร้างรายการสินค้าแบบนี้ จากนั้นกดสร้างปุ่มสีม่วงตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกคำว่าสร้างก็จะมีชื่อสินค้าให้ใส่ อย่างเช่นว่าผมจะเพิ่มเป็น อย่างเช่นชื่อสินค้าผมใส่เป็นแซลมอนซาชิมินะครับ ใส่เป็นภาษาไทยก็ได้ หรือว่าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ จากนั้นเนี่ยประเภทสินค้านะครับ ข้อมูลทั่วไปตรงนี้เลือกเป็นบริโภคภัณฑ์ ส่วนข้างบนตรงนี้นะครับ ติ๊กเป็นสามารถขายได้ แต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ จากนั้นเนี่ยหมวดสินค้าเนี่ยผมสามารถเลือกเป็นรายการอาหารตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าเราสามารถสร้างเมนูตรงนี้ได้ แต่การเลือกคำว่าสร้างแล้วก็ใส่ชื่อหมวดหมู่เข้าไป อย่างเช่นผมใส่ว่าอาหารญี่ปุ่นนะครับ ชื่อหมวด จากนั้นเนี่ยหมวดหมู่สินค้าแม่เลือกเป็น all จากนั้นกดบันทึกได้เลยครับ ก็จะได้หมวดหมู่อาหารญี่ปุ่นเข้ามานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นบาร์โค้ดสินค้าซึ่งอาจจะไม่ได้ใส่ หรือว่าอ้างอิงภายในใส่เป็นรหัสสินค้าก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าแซลมอนซาชิมิเป็นรหัส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ หรือ เอ ศูนย์สอง อะไรก็สามารถใส่ที่อ้างอิงภายในได้ ส่วนตรงนี้จะเป็น sale price ราคาขาย ผมก็จะขายนะครับ เซตหนึ่งเนี่ยราคา สี่ร้อยยี่สิบ บาท จากนั้นนะครับภาษีของลูกค้าเลือกเป็น output แวต นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ ส่วนหน่วยวัดตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกเป็นจานก็ได้นะครับ หรือว่าเลือกเป็นถ้วยอะไรต่างๆ ก็ได้ค้นหาอื่นๆ จากนั้นเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะมีคำว่าจานเห็นไหมฮะ มีคำว่าถ้วยนะครับ อย่างเช่นผมนับเป็นจานแล้วกันนะครับ ผมก็จะเลือกจาน จากนั้นเนี่ย มาดูที่คำว่าจุดขายตรงนี้นะครับ จุดขายตรงนี้ให้ติ๊กใช้งานกับจุดขาย จากนั้นเนี่ยก็จะมีหมวดจุดขายตรงนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็จะคลิกเลือก จากนั้นเนี่ยเมนูของผมเนี่ยหมวดเนี่ยมันจะมีเมนูต้ม เมนูปิ้งย่าง เมนูผัดทอด หรือว่าเมนูยำ เราสามารถสร้างหมวดหมู่ตรงนี้ได้นะครับ หมวดจุดขายโดยคลิกคำว่าสร้างและแก้ไข ผมก็จะใส่เป็นเมนู ซาชิมิแล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะกดบันทึกไปเลย จากนั้นเนี่ยสังเกตดูนะครับ จะมีรูปให้ใส่ฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ จะมีรูปปากกาตรงนี้นะครับ สามารถเลือกไฟล์รูปได้ อย่างเช่นว่าแซลมอนซาชิมินะครับ ผมก๊อปชื่อมานะครับ แล้วผมก็กดบวกตรงนี้ แล้วก็ค้นหาแซลมอนซาชิมินะครับ ค้นรูป เมื่อเลือกรูปแล้วผมก็จะเลือกรูปที่ผมต้องการนะครับ อย่างเช่นว่าผมจะใส่เป็นถ้วยแซลมอนซาชิมิแบบนี้นะครับ ผมก็จะคลิกขวา แล้วก็กดบันทึกรูปภาพเป็น ผมก็จะเซฟไว้ที่ Picture นะครับ แล้วก็รายการอาหาร แล้วก็ file name ตรงนี้ก็คือชื่อไฟล์รูปนะครับ ผมก็ใส่เป็น แซลมอนซาชิมินะครับ ตรงนี้ต้องเป็น เจ พี จี หรือว่า อาร์ พี เอ็น จี นะครับ ผมกด save มันก็จะดาวน์โหลดรูปภาพมาให้ผม จากนั้นเนี่ยผมก็จะทำการค้นหาไฟล์รูปนะครับ ในโปรแกรม กดกลับมาที่โปรแกรมขายนะครับ แท็บโปรแกรม ผมกดค้นหาไฟล์รูปนะครับ ไปที่เซฟไฟล์รูปไว้ รายการอาหาร แล้วก็แซลมอนซาชิมิ หรือว่า file name ตรงนี้ผมก็ใส่เป็นชื่อสินค้าเข้าไป คลิกตัวนี้ นะครับ กด Open เห็นไหมฮะ ก็จะมีรูปขึ้นมาแล้วนะครับ ประมาณนี้ จุดขายใส่ไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นผมกดบันทึกได้เลยนะครับ เมื่อผมกดบันทึกนะครับ คราวนี้ผมกลับมาดูที่รายการสินค้าเห็นไหมฮะ ต่อไปนะครับ ถ้า จะเพิ่มรายการสินค้าอีกก็สามารถกดสร้างตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นว่าผมจะเพิ่มอีกหนึ่งรายการนะครับ ผมเพิ่มเป็น ทาโกะวาซาบินะครับ ผมก็จะพิมพ์ชื่อสินค้าเข้าไปทาโกะ แล้วก็ตรงนี้ติ๊กเป็นสามารถขายได้นะครับ ส่วนสามารถซื้อได้ติ๊กออกนะครับ แล้วก็ประเภทสินค้าเลือกเป็นนะครับ บริโภคภัณฑ์นะครับ จะมีด้วยกันสามอย่างนะครับ บริโภคภัณฑ์บริการหรือว่าสินค้าที่เก็บได้ เลือกเป็นบริโภคภัณฑ์ หมวดหมู่สินค้านะครับผมได้เพิ่มเข้าไปแล้ว ก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่น อทับอาหารญี่ปุ่นนะครับ ผมก็เลือกเป็นตัวนี้ จากนั้นเนี่ยอ้างอิงภายในเนี่ยถ้ามีรหัสสินค้าก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ หรือว่ารหัสบาร์โค้ดสแกนขายก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลย แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เมนูรายการอาหารจะไม่มีบาร์โค้ด ก็ไม่ต้องใส่ ส่วน sale price ตรงนี้นะครับ ก็คือราคาขาย ผมจะขายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ผมก็จะใส่เข้าไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วก็ภาษีลูกค้าเลือกเป็น output แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ก็กดกากบาทออกได้เลย นะครับ แต่ว่าถ้ามีก็ใส่นะครับ เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หน่วยวัดตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดค้นหาอื่นๆได้ แล้วก็สามารถมาเลือกเป็นจานก็ได้นะครับ หรือว่าเลือกเป็นถ้วยก็ได้ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอแยกไว้ให้นะครับสำหรับวิธีการสร้างหน่วยวัดของสินค้านะครับผม จากนั้นเนี่ยมาดูที่คำว่าจุดขายนะครับ ตรงนี้มันจะติ๊กใช้กับจุดขายนะครับ ต้องติ๊กด้วย แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้ ทาโกะวาซาบิเนี่ยมันก็จะมีเป็นซาชิมิเมนูต้มอะไรหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่มีหมวดที่ต้องการก็สามารถกดสร้างและแก้ไขได้เลย แต่ว่าถ้ามีหมวดที่ต้องการก็คลิกเลือกเข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับ อย่างเช่นมันไม่มีหมวดผมก็จะกดสร้างและแก้ไข แล้วก็ใส่เข้าไปเป็นอาหารญี่ปุ่นแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกได้เลย ส่วนรูปภาพนะครับ ตรงนี้ผมก็ยังไม่มีผมก็จะไปค้นหาไฟล์รูปที่ Google นะครับ ผมก็มาที่แท็บค้นหาไฟล์รูปตัวนี้ผมก็กด วางชื่อไว้เลยนะครับ ผมก็จะก๊อปชื่อทาโกะวาซาบินะครับ ลากมาแบบนี้ คลิกขวาทำการกดคำว่าคัดลอก จากนั้นมาวางที่ช่องค้นหาบน Google ตรงนี้นะครับ ผมก็จะลบออก คลิกขวาแล้วก็วางนะครับ จากนั้นกด Enter เพื่อค้นหารูปนะครับ คลิกที่รูปตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมีตัวรูปภาพทาโกะวาซาบิขึ้นมาอ่าอย่างเช่นผมชอบรูปนี้ ผมก็จะคลิกขวา แล้วก็บันทึกรูปภาพเป็น นะครับเซฟไฟล์รูปไว้ที่ Picture นะครับ แล้วก็รายการอาหารถ้าไม่มีเนี่ยคลิกขวาแล้วก็กดคำว่า new แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อ ตั้งชื่อให้โฟลเดอร์นั้นได้เลยนะครับ ผมตั้งไว้แล้วเป็นรายการอาหารผมก็จะคลิกเข้าไป นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ name ตรงนี้เป็นทาโกะวาซาบิกดเซฟ เห็นไหมฮะดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมาที่แท็บเมนูโปรแกรมข้างบนนะครับ แล้วก็มาใส่ไฟล์รูปโดยการคลิกที่ปากกา แล้วก็ทำการเลือกรูปภาพตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ Picture ตัวนี้นะครับ ที่เซฟไว้รายการอาหารอ่ะผมก็จะคลิกเข้าไปที่ทาโกะวาซาบิ ตัวนี้เลย แล้วก็ ข้อมูลครบนะครับ เห็นไหมครับประเภทสินค้า หมวดสินค้า ราคาขายภาษี แล้วก็หน่วยของสินค้า มาดูที่จุดขาย ติ๊กใช้กับจุดขาย แล้วก็เลือกหมวดจุดขายนะครับ แล้วก็มาดูว่าติ๊กเป็นสามารถขายได้แล้วนะครับ ส่วนสามารถซื้อได้ไม่ต้องติ๊กนะครับ ชื่อถูกต้อง รูปภาพถูกต้อง ผมก็กดบันทึกได้เลยนะครับ จากนั้นผมกดกลับมาที่สินค้านะครับเห็นไหมฮะก็จะมีอาหารญี่ปุ่นขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทาโกะถ้าใครไม่ขึ้นแบบนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ เราสามารถมาที่จัดกลุ่มโดยตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ เพิ่มกลุ่มกำหนดเองนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเลือกเป็น คำว่าหมวดจุดขายนะครับ มันจะมีคำว่าหมวดจุดขายตัวนี้นะครับ แล้วก็กดนำไปใช้นะครับพอเลือกหมวดจุดขายเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นหมวดแบบนี้ขึ้นมาให้นะครับ เป็นแท็บแบบนี้เลย เมนูต้มเมนูทอดเมนูยำนะครับ จากนั้นเนี่ยเราสามารถมาเซฟเป็นรายการโปรดตรงนี้ได้นะครับ อย่างเช่นว่าผมลบอันเก่าของผมออกนะครับ เมนูหมวดจุดขายตรงนี้ กดลบนะครับ จะมีรูปถังขยะอยู่ จากนั้นเนี่ยผมมาที่ หมวดจุดขายนะครับ จากนั้นผมก็ติ๊กเป็นรายการโปรดเป็นบันทึกเป็นปัจจุบันนะครับ ตรงนี้ผมก็จะตั้งเป็น หมวดรายการสินค้า ผมก็จะใช้เป็นค่าเริ่มต้นเลย เวลาเข้ามาที่หน้ารายการสินค้าเนี่ยมันจะแยกหมวดมาให้แบบนี้นะครับ ติ๊กเป็นใช้เป็นค่าเริ่มต้นกดบันทึกไปได้เลย นะครับ บันทึกดาวโอเคครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขึ้นหมวดมาให้นะครับ ไม่ว่าเราจะเข้ากี่ครั้งก็จะขึ้นมาหมวดรายการสินค้าเป็นอันดับแรกนะครับ วิธีการเพิ่มข้อมูลรายการสินค้าก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอวิธีการนะครับ เพิ่มหน่วยของสินค้านะครับ ที่เป็นถ้วยเป็นจานให้ โอเคครับ วิธีการเพิ่มรายการสินค้าก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเมนูรายการอาหาร